สวัสดีครับ วันนี้พบกับกล่องสุ่มงานจีนนะครับของค่าย Kepelon นะครับหรือ Kepelon นะ ตัวทางซ้ายเนี่ยจะเป็นกล่องสุ่มสัตว์บกนะครับ แต่ว่ามียูนิคอร์นด้วยนะ น่าจะเป็น secret หรือเปล่าตามรูปนะครับ มีทั้งหมด สามสิบ แบบ อ่า ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะ ตุ๊กตาแม่เหล็กนะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยจะเป็นงานสัตว์ทะเลหรือว่าจะมีตัว secret นั้นจะเป็นน้อง mermaid นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมจะสุ่มได้อะไรนะครับ อย่างละหนึ่งเท่านั้นแหละนะ ไม่ได้เปิดหมดนะ มาดูกันว่าหน้าตาน่ารักขนาดไหนนะครับ เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ ถ้าเปิดหมดไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ไหนนะ อันนี้นะครับ โอเค ไปดูกัน โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูกล่องสุ่มนะ มาดูซองสุ่มก่อนดีกว่า นี่ครับ ซองสุ่มน้องเป็นแบบนี้ครับ สัมผัสแล้วเนี่ยเป็นตุ๊กตานุ่มนิ่มนะ แต่น่าจะมีแม่เหล็กอยู่ข้างในนั่นเองนะครับ มีตัวอะไรบ้างนะ ก็ผมมารีวิวข้างๆดีกว่านะครับ นี่นะ เห็นหลายชนิดเลยนะครับ ก็คือฝั่งหนึ่งเนี่ยมันมีให้เห็นสิบห้าตัวนะ ฝั่งนี้เห็นสิบห้าตัวนะครับ ข้างบนเป็นน้องแกะกับน้องยีราฟนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็อีกสิบห้าตัวนะ ซึ่งตัว secret ก็คือน้องยูนิคอร์นนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสุ่มได้หรือเปล่านะ โอเค มาลุ้นกันเลยดีกว่า ฟึบ จริงๆสัมผัสแล้วเนี่ย มันเดายากเหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่รู้ว่าตัวความหนาของมันนะครับ มันเป็นทรงอะไร แต่อันเนี้ยเป็นก้อนๆเหลี่ยมก้อนๆครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเป็นก้อนๆแล้วเนี่ย น่าจะเป็นพวกแบบน้องหมี น้องแกะ น้องอะไรพวกนี้นะ ที่ไม่ใช่ตัวที่แบบมีแขนขานะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช่ไหม หนึ่ง สอง ฟืด อ้าว แกะตื้นไปหน่อยนะครับ ต้องแกะอีกรอบนึง ไม่ถึง แกะตื้น แกะตื้น เราก็จะเก็บของไว้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้ ไม่ได้ งั้นเรามาตัดดีกว่า เฮ้ย โอเคฮึบ ไม่กล้าดูเลย อุ้ย เห็นสีแล้วอ่ะ อุ้ย สีเหลืองนี่มัน <laughs> น้องสิงโตจริงด้วยเห็นไหม ผมเดาเก่ง มันต้องเป็นตัวก้อนๆเห็นไหม แต่ทำไมรูปทรงมันไม่เหมือนกันในรูปอ่ะ นี่คือตัวของจริง ไอ้นี่คือตัว ตัวอาร์นี่คือตัวของจริงครับ คุณหลอกดาว นะ ตัวแม่เหล็กอยู่ตรงไหน อ๋อ แม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเอาติด ติดตัวของ อ่า ตู้เย็นได้นั่นเองนะ อุ้ย ขนหางน่ารักจังนะ แต่สีไม่เหมือนกันเลยอะ แต่อันนี้สวยกว่า เพราะว่าสีเนี้ยมันดูเข้มไปหน่อย สีนี้ดูน่ารักกว่านะครับ โอเค ผมได้น้องสิงโตมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกล่องสุ่มอีกเซตหนึ่งดีกว่าว่าผมจะได้ตัวไหนครับผม มา เราตั้งไว้ข้างๆนี้ก่อนเนาะ นี่ เดี๋ยวเราหยิบอีกกล่องหนึ่งมา ทะแดม อีกกล่องหนึ่งนะครับ อีกกล่องหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเหล่าสัตว์ทะเลนะ ซึ่งเอาจริงผมบางตัวผมก็ไม่รู้ชื่อมันนะ <laughs> นะ น้องกระเบน น้องฉลามหัวค้ออะไรพวกนี้นะครับ มา มาดูกันดีกว่าผมจะได้ตัวไหน อ๋อ แล้วก็นี่แม่เหล็ก ความเป็นแม่เหล็กนะเนี่ย เห็นไหม นี่แม่เหล็ก แรงดูดใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยแม่เหล็กตัวนี้นะ เพราะว่าเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นแม่เหล็กทั้งคู่นะ เอาไว้ติดตู้เย็นก็น่ารักน่าชังจริงๆเลยนะครับ โอเค มาดูกันดีกว่าว่า แล้วสัตว์ทะเลล่ะเป็นยังไงนะ อันนี้ก็ซองสวยอีกแล้วนะครับ ตัวที่แพงน่าจะเป็นตัวน้อง mermaid แน่นอนนะ mermaid เป็นสัตว์ทะเลเหรอ แต่แต่หน้าตาเหมือนน้องชิราโฮชิฮึบ แถแดมเหมือนเดิมเลย คือเอาไม่ออกนะครับ มาดูรอบนี้ดีกว่าฮึบโอเคออกแล้ว อุ้ย เหลืองมาเลยอะน้องม้าน้ำแน่เลยอะ ทำไมผมถูกกับสีเหลืองเหรอ เดี๋ยวนี้ ใช่จริงด้วยน้องม้าน้ำอุ้ยมีขนตรงนี้ด้วยผู้ผู้ ผู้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  นะน้องม้าน้ำครับทำไมม้าน้ำเป็นสีเหลืองล่ะ อ่าก็ถือว่าได้เหลืองทั้งคู่เลยอ่านี่ตัวแม่เหล็กดูดเห็นไหมฮะ นี่ถ้าวางแบบ เนี่ยแม่เหล็กดูด อ่าก็ถือว่าเป็นตัวที่น่ารักนะครับ น้องม้าน้ำตามตามปกไหมเดี๋ยวมาดูปกนิดนึงนะ นี่ตัวปกเป็นแบบนี้ ก็มีความใกล้เคียงใกล้เคียงนะ เหมือนสักประมาณ แปดสิบเจ็ด สามจุดห้าห้า เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ใกล้เคียงใกล้เคียงอาจจะไม่เหมือนซะทีเดียวนะแต่ก็มีความน่ารักดี นะ เอ่อทำไมตายตรงนี้เนาะ ผมว่าเขาคงเอาตามาอยู่ตรงนี้ตาม art อะ มันก็เลยดูแบบประหลาดประหลาดนิดนึงนะในในการ์ตูนมันได้แต่ตัวของจริงจะตลกหน่อย ก็ได้ yellow ทั้งคู่เลยเหลืองทั้งคู่เลยไม่รู้ว่าทำไมสีเหลืองถูกโฉลกกับผมเหรอช่วงนี้นะโอเคก็ประมาณนี้ครับกับการรีวิวตัวของสัตว์บกนะครับแล้วก็สัตว์ทะเลนะครับ เมื่อแฟนบอกว่าอยากเปิดเพิ่มก็เลยเอาซะหน่อยครับตะกี้เราเปิดมาแล้วใช่ไหม คือน้อง สิงโตแล้วก็น้อง ม้าน้ำใช่ไหมครับ แฟนบอก เอาอีกสักสองสามตัวน่ะจะได้รู้เผื่อเราจะได้ตัวพิเศษอะไรเงี้ยนะสุดท้ายก็เลยเปิดมาอีกสี่ครับ นะก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะนี่ตัวแรกไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับ ยูนิคอร์นอยู่ไหนได้ยูนิคอร์นมาแล้วนะ ความห่ามมันก็คือตัวดีไซน์ art อ่ะมันออกเป็นแนวการ์ตูนใช่ไหมตามันแบบเนี้ยมันก็น่ารักดีครับแต่พอเป็นตัวจริงอะ <laughs> มันจะดูแบบ เออผิดสเกลมนุษย์ไปหน่อยตาต้องอยู่ฝั่งนี้เนาะตากลายเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันดูแบบ ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> เป็นการดีไซน์ของเล่นที่ มันก็สม art อะนะแต่มันก็จะดูแหม่งๆหน่อยคืออย่างเงี้ยพอเข้าใจได้เพราะว่า art อะมันซ้ายขวามัน balance ใช่ไหมแต่พอแบบนี้ปุ๊บมันจะแบบตัวอะไรวะเนี่ยอีหยังวะนิดนึงนะครับแต่ว่าน้องยูนิคอร์นเนี่ยจะความเจ๋งคือตรงนี้ฮะนี่มันจะมีความวิบวับเห็นไหมครับเหมือนเขาตัวทำตัว highlight glitter อะไรทุกอย่างเอาไว้เนี่ย ก็สวยดีครับมีเขายูนิคอร์นด้วยนะแล้วที่ผมลืมรีวิวตัวนี้ นะเชือกตัวนี้เป็นห้อยพวงกุญแจก็สามารถหาพวกตัวของเม็ดนะครับผมหรือว่าเส้นลวดสวยๆนะมาห้อยเป็นพวงกุญแจได้นะครับแต่ว่าเขาเป็นแม่เหล็กไงมันก็จะเป็นเหมือนแม่เหล็กติดกระเป๋าแต่ห้อยกุญแจไว้ด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะ น้องยูนิคอร์นมาแล้วตัวถัดไปครับตอนแรกผมก็นั่งสุ่มเอ๊ะตัวอะไรดีนี่ได้ตัวนี้ฮะ น้องสล็อตตี้น่ารักครับ นี่น้องสล็อตนะฮะ ก็แท้แถมพร้อมกับตัว ต้นไม้ด้วยนะ ตอนผมจำสัมผัสตะเกียผมมานั่งหา ตัวอะไรนะนี่มันมีรูปร่างแปลกๆ อ๋อ เขามี prop มาให้นั่นเองนะครับ น่ารักดีนะ ตัวถัดไปครับ ฟึบ นกโทแคนนะครับผม อ่า นกตัวนี้ก็ใส่ art แบบนี้โอเคอยู่ เพราะว่าเขาอ่ะ มัน มัน มันเหมือนกับปากมันหันมาฝั่งนี้เนาะ แต่ว่าจะมีความตลกนิดนึงตรง ตรงเนี้ย เนี่ย คือเข้าใจ art แหละว่าแบบเขาออกแบบมาเป็น art แบบกึ่ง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 มองหันข้าง แต่ว่ามันก็ดูแบบฮาๆนิดนึง <laughs> ฮาๆนิดหน่อยนะ อันนี้นะครับ เนี่ยตัวเนี้ย แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ที่ผมสุ่มอีกตัวหนึ่งมา นี่ น้อง โคอาล่านะครับผม พร้อมการเกาะต้นไม้นะ แต่ทีใน art ต้นไม้ใหญ่นะ แต่อันนี้เกาะนิดนึงนะ มีใบไม้ด้วย น่ารักดีนะครับ ใบยูคาลิปตัสหรือเปล่านะครับ นี่น่ารัก คือตัวขนนะก็จะมี texture ที่แตกต่างเลยนะ เห็นไหม ตัวนี้ขนจะเป็นแบบหนึ่ง ขนก็จะเป็นแบบหนึ่ง เขาก็พยายามจะดีไซน์ให้มันมีความโดดเด่นเป็นสัตว์ป่าในสไตล์ของตัวเองเหมือนกันนะ ก็น่ารักดีนะครับ ก็จริงๆแล้วก็ ตัวไหนก็ได้น่ารักหมดแหละ แล้วแต่เราชอบเนาะ ถ้าเราชอบสัตว์ที่มันแบบเรียงๆสวยๆ ผมว่าก็ซื้อมาหลายๆตัวแล้วก็เอามาเรียงเนี่ย มันก็น่ารักดีนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะรีวิวอะไรนะ คอยตามชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม วันนี้มันเตรียมตำแหน่งติดแม่เหล็กน่าสนใจดีฮะ อ่า แล้วเจอกันครับ ตอนแรกร้องสิงโตมาน้ำร้องไม่ถูก อันนี้ ร้องไม่ถูกกว่าเดิม ไม่รู้ร้องยังไงเลยนะ น่ารักมาก บ๊ายบาย